เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็อยู่เกม Dead by Daylight ทุกคนลอยคอไม่ใช่นะรอคอย ตะกี้พูดเปิดเกมไม่ทัน พูดตอนเปิดเกมไม่ทันนะครับ ช่างมัน ตอนนี้ก็เพื่อนเราก็โดนหามไปแล้วหนึ่งตัวครับ ต้องหาเครื่องปั่นไฟก่อนแล้ว เสียดายครับพูดเปิดคลิปไม่ทัน เดี๋ยว อู้หูเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน อยู่ไหนโอพวกอยู่แถวนี้เต็มเลยครับ เสียงหัวใจมันเต้นตึกตึก นอนไปหนึ่ง เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งครับ เดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเพื่อนทีหลัง ตอนนี้มันตึกตึกอีกแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย ไอชิปหาย แสดงว่าไม่น่าอยู่แถวนี้ครับ อ้าวโดนแขวน เดี๋ยวเราค่อยไปช่วยครับ รอก่อน เผื่อไอ้ฆาตกรมันอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวชิปหายเลย เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิพวก ซ่อมช้าจัง อู้เกือบไม่ทันชิบหายแล้ว โอเคครับเพื่อนเรารอดละมีเพื่อนไปช่วยมีเพื่อนไปช่วยแล้ว กูไปละกูไปละ ไม่อยู่แล้วกูวิ่งแล้ว เดี๋ยวนะต้องรอไอ้ฆาตกรก่อน นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวซ่อนก่อน มันคงจะไปหาตรงที่เมื่อกี้ ตรงที่เราพังเมื่อกี้ ซึ่งตอนนี้มันมาใกล้แล้ว เรายังไม่รู้แล้วว่าเรามันเป็นเล่นเป็นฆาตกรตัวไหน แต่มันหายไปแล้ว โอ้โหกองแกงอย่างนี้ กองแกงอย่างนี้รถขายไอติมใช่ไหมตื้อดื้อดื้อทุยไม่ใช่ ซ้อมต่อก่อน กองแกงอย่างนี้ครับผีไอติมวอลแน่นอนครับ ไอติมวอลแมนบอครับ รอก่อนจะเสร็จแล้ว โอ๊ยแหลกชิบหายกูวิ่งก่อนละ โอเช โอเชไม่อยู่นะ หวังว่าจะไม่มานะ โอเคซ่อมต่อ ตะกี้มันแหลกนะครับ อันนี้ไม่แหลกและอันนี้กูกดพลาดเอง เดี๋ยวใจเย็นนั่น นั่นไงก็แก๊งก็แก๊ง นะครับมันกลับมาที่โลกปัจจุบันละโลกที่เราอยู่ตอนนี้ครับ รอมาเคาะอีกทีก่อน เฮ้ยมีคนซ่อมเสร็จไปอันแล้วว่ะ มันคงจะไปวุ่นกันตรงนู้นครับตอนนี้เราก็จัดการตรงนี้กัน เราจะต้องรอดไปโดยไม่ถูกแขวน เราจะต้องรอดไปโดยไม่ถูกแขวนชิบหายแล้ว หนีก่อน เตรียมหาทางจุกไว้ก่อนเลยครับ แต่ผีไอติมวอลนี่มันดีอย่างนะ เวลาถ้ามันมาแล้วมันจะต้องเคาะระฆังครับมันถึงจะกลับมาโลกปัจจุบันแล้วถึงจะตีเราได้ ถ้าไม่อันนี้มันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับ โอเคครับเอาเป็นว่ารอให้สถานการณ์ทุกอย่างเป็นปกติก่อนครับ นั่นไงกองแก๊งกองแก๊งแถวไหนไม่รู้ ผมไม่ใช่แถวนี้นะ โอเคช่วยซ่อมมัน คราวนี้เราจะไม่กดพลาดแล้วครับ อย่าให้มีกด อุ้ย กูไปละ กูวิ่งแล้วครับ ใจสั่นหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวไปหาของก่อน เอาเพื่อนเรานอนอีกแล้ว เพื่อนคนเดิมครับถ้าเกิดไอคนนี้มันนอนอีกไอถ้ามันโดนแขวนอีกครั้งนี่คือ จบเกมเลยนะ คือมันตายเลยนะ เพราะมันโดนแขวนไป2รอบครับเฮ้ย เพื่อนเรา อยู่กับเพื่อนครับ รวมกันเราอยู่ แยกหมู่กูชิบหาย หายไปไหนวะน่ะ นั่นไงโดนแขวนอีกแล้วไปช่วยดีไหมไปเพื่อนเพื่อนเพื่อน กูเห็นมึงอะหลังมึงอะ รอกูก่อน อีเพื่อนเลว ใจเย็นรอกูด้วย รอกูด้วยอีเพื่อนเลว หายไปไหนวะ เดี๋ยวครับหาเครื่องปั่นไฟก่อน เราจะปล่อยผู้เคราะห์ร้ายไป โดยที่เราจะ เอาตัวเองรอด โอเค ลาก่อนเพื่อนเราขอโทษ กองแก๊งอีกแล้วอ่ะ เอ้ยมันรอดว่ะ โอ้โหมีคนใจดีไปช่วยครับ ตอนนี้ขอหาเครื่องปั่นไฟกัน อีดำมึงก็รอดูกูด้วย อีดำมึงวิ่งไปไหนมึงอีดำ ตามไม่ทัน เออนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวปล่อยเพื่อนเราซ่อมไปก่อน กดพลาดนี่กูโดนด่านี่ชิบหายอ้าวโดนแขวน เรียบร้อยครับคราวนี้เขา ไปสู่สุคติแล้ว เดี๋ยวหนีก่อน เพื่อความปลอดภัย โอเคครับตายไปแล้วหนึ่งตัวแล้วตอนนี้ก็หัวใจเต้นตึกตักตึกตักแล้ว เดี๋ยวขอหนีก่อน อู้หูต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลย อยู่ไหนนะ ตรงนั้นเหรอ โอ้โห มันไปโน่นแล้วมาช่วย เพื่อนก่อนครับเราเป็นคนหวังดี ลงมา อย่าได้โดนแขวนอีกละพวกไปละ แล้วคนหวังดีคนนี้ก็ต้องโล่นครับ ทุยพูดเป็นภาษาเหนือไปได้โล่น วิ่งครับ ต้องวิ่งแล้วครับจังหวะนี้ วิ่งไปหาเครื่องปั่นไฟเมื่อกี้ แล้วแบบมันก็กว้างชิบหายเลย อีดำอีดำชิบหายแล้ว เพื่อนกูโดนตีนอนอีกแล้ว ใช่คนเดิมป่าวะถ้าคนเดิมนี่เรียบร้อยนะบอกเลย เป็นยังไงเครื่องปั่นไฟเครื่องเมื่อกี้ ขอโทษเพื่อน เราต้องเอาตัวรอดก่อนละเพื่อน มากองแก๊งแถวนี้อีกแล้ว เพื่อนกูโดนตีนอนไปอีกหนึ่งแล้ว ชิบหายแล้วประตูเปิดแล้วไปทางไหนดี ทางนี้ดีกว่า ไอ้เหี้ยใจกูเต้น เพื่อน ขอโทษ กูต้องไปก่อนแล้ว ต้องเอาตัวเองรอด เยี่ยม ขอเปิดประตูก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปช่วย โอเคนะเพื่อน ขอหาทางหนีก่อน ใจเย็นกำลังไปช่วยแล้ว เฮ้ยโดนแขวนสองเลยว่ะ ไปหาคนนู้นหน่อยคนนู้นใกล้ตายแล้ววิ่งให้ทัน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 เร็ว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 มันโดนแขวนมาข้างล่าง เดี๋ยวต้องรีบกลับไป เราต้องกลับไปพร้อมกัน เราต้องออกจากที่นี่พร้อมกันรอก่อนอย่าเพิ่งตายฉันมาช่วยเธอแล้วไปแล้วมันมาข้างหลังแล้วอุ้ยมึงบังกูอีสัตว์ ขอโทษเพื่อน กูขอไปคนเดียวละกัน มันตามใครมันตามเพื่อนกูกูไปละกูไม่อยู่ละ ไปละ ไอสัตว์เอ้ยใจเต้นทั้งนอกจอและในจอ ขอโทษเพื่อน ลาก่อนที่นี่ ไฟฉายก็หมด เลยรอยืนดูผู้เคราะห์ร้ายตายไป อีกคนนึง มึงก็รีบๆตายดิเฮ้ย โอเคไปก่อนบ๊ายบาย ย่าชนะครับ สวยงามมากเลยชนะเฉย โอเคเรากลายเป็นผู้รอดชีวิตครับตอนนี้ก็ขึ้นอะไรไม่รู้แล้ว ขออัปเกรดแป๊บหนึ่ง ทุกคนอย่าทำเหมือนผมนะอย่าได้ทิ้งเพื่อนแบบผมนะผมมันคนเอาแก่ตัวนะ อย่าที่เอาเป็นเยี่ยงอย่างเด็ดขาด What the fuck ขอค้างไว้เท่านี้ละกันนะสำหรับ part แรก part นี้ อ้าวแป๊บหนึ่งอัพ skill ก่อน ชิบหายละ อัพอะไรดีอัพนี่ละกันอ่ะเลือด อัพนี่เพิ่มอ่ะ กูมีเยอะกูมีเยอะกูไม่สนเอาอัพเพิ่ม ใช้อะไรวะ 5,000 โอเช โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ See you again day เจอปืนบ๊ายบายครับ